เจ๊ปองอัญชลี แฉกลางรายการ ฝากเป็นของขวัญให้หนุ่มกรรชัย ลั่นเผื่อฟ้องแล้วจะชนะ ทำเอาขาเผือกหูผึ่งกันทั้งไทม์ไลน์เมื่อเจ๊ปอง อัญชลี ไพรีรัก ออกมาทิ้งบอมแรงกลางรายการ มัลลิกา SHOW ตอนล่าสุด บอกเลยว่ารอบนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะเจ๊ถึงขั้นฝากเรื่องนี้ให้พี่หนุ่มกรรชัย เอาไว้ใช้เป็นของขวัญเพื่อวันไหนจะฟ้องแล้วได้ชนะจริงๆ โดยเจ๊ปองเล่าว่า ครอบครัวหนึ่งที่ใครๆก็พอเดาได้ มีเรื่องชวนอึ้งหลายประเด็น ผัวเมียคู่นี้ฝ่ายชายเป็นลูกเมียเบอร์สองของตระกูลใหญ่ ได้ใช้นามสกุลหรูๆ แต่ไม่มีมรดกอะไรมาก มีแค่บ้านหนึ่งหลังกับค่าใช้จ่ายเล็กน้อย ที่ดินเป็นพันๆไร่ คนอื่นเขาได้กัน แต่บ้านนี้อด ฝ่ายหญิงก็แต่งเพราะนึกว่ารวย คิดว่าเจอนามสกุลเคลือบทอง ที่ไหนได้ ทองชุบค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น เจ๊ปองเมาว่าคู่นี้ติดการพนันแบบหนักหน่วง ถึงขั้นยืมเงินชาวบ้านไปทั่ว ตระกูลใหญ่ถึงกับออกปากชัด แกใช้นามสกุลได้ แต่แกไม่ใช่พวกเรา แถมฝากบอกเมียว่า อย่ามานั่งนับสมบัติของเราเลยจ้า และที่เด็ดที่สุดคือภาพลักษณ์ที่ชอบไปออกสื่อ พูดอวดว่าเรามีบ้านนะ เรามีที่นะ สุดท้ายคนวงในบอก จริงๆ ไม่เคยมีเลยต่างหาก อะไรที่ไปโวยวายว่าโดนยึด หมด จริงๆ ไม่ได้โดนยึด เพราะมันไม่เคยมีตั้งแต่แรก เจ๊ปองทิ้งท้ายแรงว่า เรื่องนี้ไม่ได้มั่ว เพราะเจ๊ไปเจอคนในครอบครัวเขาเล่าให้ฟังเองหมดเปลือก พูดกันโต้งๆว่า ปลอมแบบไม่ต้องตีความเยอะ ส่วนเพจอรรถรสยังย้ำอีกว่า ขาเผือกทั้งหลายรู้อยู่แก่ใจว่าหมายถึงใคร แต่ก็ขอเว้นไว้ในฐานที่เข้าใจกันเนอะ เอาเป็นว่ารอตามต่อว่าคู่รักบ้านนี้จะออกมาแก้เกมยังไง และสุดท้ายของขวัญชิ้นใหญ่ที่เจ๊ปองมอบให้พี่หนุ่ม จะช่วยให้คดีชนะจริงหรือเปล่า งานนี้ขาเผือกเตรียมป๊อปคอร์นได้เลยจ้า